ลูกเจ้าได้มอบส่งเอาไปเป็นค่าจ้างทางขึ้นสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ อีกอันหนึ่งมีไปเบิดตลอดสิ้นของเจ้ามากแต่งท่านหาผ้าไหมดอกเพว่าดอกเครื่องใช้ยท่านพร้อม และมีทั้งปราสาทเพิงทำเป็นอัดเพื่อนหออีแม่เอ้ยเจ้ามารอรับเอายาสะดนดอกนางสาง ลายโยมอนลูกหลานคิดเป็นนาง อานิจจังสังขาราใต้พุ่มฟ้ามันบ่เที่ยง คุณแม่ล่ะเอ้ย มาหอดแล้วอย่าใจคอยใจเอียงเด้อแม่เด้อ ทำสติให้มันเที่ยงสัญญาตั้งว่าต่อบน ละคันนี้ชาตินาพ้น ให้เจ้าต่อติดตามเด้อแม่เด้อ บังสกุลผู้ฉะนั้นให้เกิดผลนอนหนุนช่วย ละคอยเอามนพ้นให้ ความสุขดวงวิญญาณของเจ้าให้สุขยิ่ง คุณพ่อตาแม่ยายและลูกหลานอยู่ทางปีตนเจ้าอย่าห่วงหาเด้อแม่เด้อ กองปราสาทเพลงนี้นามเอ้ยถวายดอกป่าเนนินขอให้เป็นอานิสงส์ส่งไปนอน้ำกลนะและขอให้นี้ไก่พ้นอบายภูมินอตั้งที จงมีสุขลื่นล้นเหลือล้นลื่นประมาณ บุญที่รับวันนี้บารมีให้เกื้อกองมารับเอาสะเดอแม่ บุญกุศลตั้งอยู่ทางทางบ้านก็มารับเอา ว่ามา เด้อละว่ามาเด้อ ดวงวิญญาณคุณแม่ลางท่านไทยส่งคอยนี้ ให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวที่จัดแต่ง ละมีทั้งแกงนอกอมขวาขนมต้มโคสุเนว ขันเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้านั่งลงกินสาทรเด้อแม่เด้อ โอ้ยขันว่าญาติพี่น้องนั่นแต่งเข้มขอให้เจ้าเอาน้ำดื่มเด้อแม่เด้อ และขันว่ามันจางขอเจ้าเอาเกียร์ดื่มเด้อแม่เด้อกินข้าวแล้วกะอย่าสะลืมกินน้ำสาแล้วจะค่อยไป จัง บางหอนเออเออเออห่วงไหลดี เคยเห็นโตเคยเห็นน้ำคำแรงมาคือเจ้าสิคงไว้ คุณแม่ลาเอ้ย โอ้ยเคยตะกวยห่วมแองน้ำเคยกินข้าวละห่วมผ้า ลาจังว่ามา บาดนี้ เจ้าไปอยู่ทางใดอีแม่เอ้ยลูกทั้งลูกหลานญาติพี่น้องเพิ่นไปจังหันอยู่วัด บ่เคยเว้นนามเคยได้กินบ่นอเขา เคยได้เห็นบ่ได้นอลูกหลานเจ้านอไปส่ง ญาติพี่น้องมาคือนอตั้งแต่เจ้า ย่านบ่มีเข้าว่าอยู่กินนาง ลายโยกับดินกับยางฝนตกมาหัวลมปาน เสียงป่าห้องตึงตั้งจักไปลีอยู่วางใดอีแม่เอ้ย มาหอดไห้เด้อแม่เด้อมาหอดในยามอสังกอยาเด้อแม่เด้อ มาหอดนายามอสังกอเขาเด้อแม่เด้อ มาหอดพ้นกระเดาวิญญาณเจ้าอย่าได้แปลงมาเอาไว้ไว้แน่บุญกุศลประสาทเพิงตั้งโจโกลอดผ้าผู้สุอัน ละวาสาธุเด้อ เงินและทองลูกและญาติพี่น้องมาท่านให้ ละมวลปัจจัยเพิ่นกำวางพร้อมวัตถุไทยทานอันเป็นของทุกสิ่งสิ้นทวินได้ยกใส่มือ คุณแม่ละเอ้ยเงินและทองให้เจ้าเอาไปเสือจ้างขึ้นอยู่ถึงสวรรค์เด้อแม่เด้อมนเพียพันอาภรณ์ตัวมอนเป็นของใส่ ลาให้เป็นของมีค่าเด้อแม่เด้อเป็นบุญญาแปดสภาพไม่เป็นของนอทิพย์ล้วนๆอย่าสูญสิ้นว่าขาดเป็น ศีลและทานอย่าได้เป็น อบายสีให้หนีไกลเด้อแม่เด้อ ชาติต่อไปคันนี้จริงวัฏวนขันบุญปิ่น ละว่าสาธุ สาธุเด้อญาติมาภายนาอนาตาชาติไม่ แม่เอ้ย ให้ได้มาพบพ่อได้มารวมห่วมกุศล สำหรับชาตินี้นั้นเฮาได้ห่วมกุศลกบอีแม่เอ้ยพยากรรมได้ย้อยกจากไปนอกไกลแล้ว ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ ขอมียานแก้วมารับเอาดวงวิญญาณของคุณแม่ละโอ้ยเนาะเอาเจ้าเนาะไปส่ง ขึ้นสวรรค์ไปโยงโยง โยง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 คุณละเด้อแม่เจ้าอย่ามีเศร้าแม่นเก่ามอง โอ้โอ้โอ้ ยใส่ห้องไปแล้วไม่เท่า สัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย พยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ มีของ ให้แน่มี อันนั้นยังติ อีหยังก็ เบิดเรามันบ่ มันติเบิดแล้วนี่เนาะ เอาไปจูดวัดก็ได้ คน เจ้าสลาดที่ค้อนต้องเอาไปเสี่ยงตัวว่านักเลง สาธุ ท่านผู้ใดสาธุสามเทียเศร้าปวดขา ท่านผู้ใดสาธุเทียเดียวปวดอยู่ข้างหนึ่ง ฮี เด็กภาษาเอาที่แรกเนาะ ไปเตรียม กวดน้ำรับพรดี น้ำเอาน้ำมาก็ได้
มาพระเทศน์เสียงอยู่บ้านนี้ตัวนี้ บ่ธรรมดาตัวนี้พระเทศน์เสียงนะ
ช่วงนี้เนาะเชิญเจ้าภาพมา มอมแล้วที่